วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ นะเดี๋ยวแอนจะแบก เนี่ยบันไดอยู่ตรงนี้ นะ เดี๋ยวเราไปเบรกก่อน โอ้บันไดเหล็กด้วยนะพี่น้อง ปาด โอ้โห พี่น้อง โอ้โหบันไดเหล็กด้วยนะ โอ้พี่น้อง โอ้โห โอ้พี่น้อง เหล็กล้วนๆเลย เหล็กแท้ๆ โอ้โห เหล็กแท้ๆเลยพี่น้อง โอ้โหเหล็กหนักมากเลยพี่น้อง มีเหล็กมีหนักกว่านี้อีกไหม โอ้โห หนักจริงๆ โอ้ยใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว ดาดา เร็วๆมางานด่วนงานด่วน โอ้โห เดี๋ยว วางก่อนวางก่อน พี่น้อง YouTube เรากำลังเดินทางมาเนาะ เนี่ยค่ะภารกิจของเรา ดาดามาแม่ดาดางานด่วนงานด่วน งานด่วนจากลุงช่าง
ต้องเอาครีมมาตัดเหล็กบอก
ฮะไม่มันหมุนได้ไม่ใช่บ่ มันหมุนเขาพับเฉยๆเขาพับม้วนอย่างนี้เฉยๆ
มีป่ะมีมันต้องมีอะไรตัด
ไม่ต้องมีอะไรตัดเพราะคอยดูแล้วมันง่ายมาก
โอ้ยเอาบันไดอันนี้เลยเหรอ
เอาบันไดนี้เลย
บันไดมันหนักอ่ะ
เราจับสองคน
เจ้าขึ้นบ่
ฮะ
เจ้าขึ้นบ่
ต้องเอาคนตัวเบาๆขึ้น
ใครขึ้น
ดาดา
งานด่วนงานด่วน
ดาดาเร็วๆ
งานด่วนก็คืองานนี้ ประดับให้มัน สวยงามตลอดชีวิตมันไม่ได้บอก
<laughs> ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยเนาะ
ปล่อยให้มันไปตลอดชีวิตจนกว่ามันจะหมดอายุไขไม่ได้บอก
ไม่ได้แล้วก็จะไม่เก็บ
ผู้บอกว่าปล่อยให้มันเป็นหมดอายุขัยไม่ได้บอก
งามมัน
เนาะ
มันจะเป็นอีหยัง
มันจะซีดบ่
มันไปเก็บเสื้อนมันไว้มันกับซีโบซีคือเก่ามัน
เผื่อมีรถลอดเข้าเขามัน ปาดหลังคารถเขาหรือเปล่า
นั่นแหละ นะ
งานด่วนนะคะ
งานด่วนจริงๆ
งานด่วนต้องทำ ไปกับสไปเดอร์แมน และแล้ว กันลวด อาจจะเหมาะกว่านะ
ครีมตัดลวด แกน มันไม่มีในกล่อง
เอาลองพาดอันไหน ขึ้นไปเบิ้งคนหน้ามันพลาดได้อยู่บ่แล้วอันคันใดอัน
มาซอยกันยกไหมมันหนักได้หนึ่ง
คันใดอันนั้นมันบ่ได้บ่
บันไดนั้นมันอยู่เพ้อน่ะ
อยู่ไสล่ะ
เออ
เจ้าไปแบกมาได้หน่อยอันนี้
โอ้นี่มันอยู่ตรงนี้เองที่เขามาซ่อมเมื่อคืน
ทางใดทางหัวทางใดทางหาง
นี่อันนั้นทางหางอันนี้ทางหัว
มันแม่นบ่นะ
ตรงนี้ก็ได้
มันไม่ได้มันไม่ใช่ มันต้องโอ้ยมันต้องไปเอาบันไดอันนั้น
นู่นนู่นพูน เออ
พี่น้อง
อุ้ยมันขึ้นไปมันสิได้บ่น่ะ มันบ่ได้แล้วนี่
เอ้ย โอ้ยมันต้องเอาบันไดตัวนั้นบันไดตัวนี้ไม่ได้
ป๊าด เออโครงเหล็กมันสิหักบ่น่ะ
มันมาโครงเหล็กมันไม่หักหรอกแต่ว่า
อืม
มันต้องเอาบันไดนี้มันจึ๊กนี้
เออ
จึ๊ก
เออ เออ
ถูก
ถูกแล้ว
เอาตัวไหนบันไดอยู่ไหน
ป๊าด
วันนั้นลุงปีนยังไงล่ะ
FC อืม
วันนั้นลุงปีนขึ้นหลังคายังไง
นอกจากหา อันนี้ไม่เจอเราต้องไปเอานั่งร้าน ต้องยกนั่งร้านมา
โอ้ ยแห้งซักบาน
อืม
งานร้าน
นั่งร้านไหมน่ะ
นางร้านงานเข้าเลย
อืม นั่งร้านนี่อยู่ตรงนี้ แต่อันนี้หนักกว่านะป้าทบ้านนี้หนักกว่า
อืม
อืม มาวุ่นแล้ว
ว้าวุ่นวาย
เพราะว่าบันไดมันอยู่ใสนี่
ไหนนะดาด้า
ไป
ดาด้าอยู่ไหน
ไป
ดาด้าอยู่ไหน
ฟังก่อนช่วยยกไปเก็บ
ดาด้าอยู่ไหน
เอามาจากไหนล่ะนี้
นี่เอาไว้ตรงนี้เขาเอามาจากตรงนี้เองเราสร้างภาพกัน โอเค มันดู เออ
เอาขยับเข้าไป
อ่ะ
ขยับเข้านี่ เออ เอาว่างมานี่
เอาไม้
เห็นเดียวก็พอนะ
เดี๋ยวพอยืนไว้ยืนเฉยๆ อ้าวปุ๊ขึ้นเลยปุ๊ เพื่อความแน่นหนาและทนทาน
ไม่ต้องปูพี่แอนก็ขึ้นได้
ให้ปุ๊ได้เสมอ
พี่แอนขึ้นเลย พี่แอน
ไม่มันต้องมีครีมไหม
ไม่มีเขาพับเฉยๆ
นี่ก็ได้
เขาหมุนเฉยๆปุ๊
โอ้ยมันกับเบอร์เงินว่าอันนี้ได้
เออ
ข่อยมันเคยขึ้นแล้วข่อยลงบ่ได้
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวอุ้ม
อีหลีเลย
<laughs>
อีหลีตัวจับไว้ทำแม่ทางขุนหน่วงน้ำหนักไว้ใน
ฮะ
หน่วงน้ำหนักทางขุน
<laughs> ปุ๊นั่งร้านมันไม่เคลื่อน
เอาอีหลีเลย
<laughs>
โอ้ย จะให้เห็ดอีหยังเด้อ
เอาแล้วครั้งแรกของปุ๊ที่ขึ้น <laughs> จะเป็นจังไดจะเป็นจังไดงานนี้
หัน ไว้ตรง โต๊ะนี่แล้วค่อยสิยืนได้
อืมนะ
แล้วว่าข่อยเป็นไผเลย
ปุ๊บเลย
<laughs> ปุ๊ไง
แต่โทษราคาเหรียญข่อย
เดี๋ยวจะดูให้หรอก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปรอรับ
หายใจแห้งเลย
โมบาย
เออ โทรศัพท์ มองไม่เห็น
มันย้อนแสงบอก
มันก็เห็นมันเห็นแล้ว
มันย้อนไหม
มันเห็นอยู่แต่เรามองไม่เห็น
เออมันมืดก็ช่างมันแบบว่ามันมืดแสงมันแต่เวลามันภาพมันจะเห็น
อืม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว กองเรานี่ถ่ายตูดใช่ไหม กองเรานี่ถ่ายตูดปุ๊เดี๋ยว มา เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมแป๊บหนึ่งอู้มุมนี้อ่ะ ดับตอนไหนก็ตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เก็บให้พ่อตรงนี้หรอวะ
เออเก็บแต่มุมนี้
ต้นไม้ตรงเขาเก็บไว้เหรอ ต้นไม้ตรงนั้นมีไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
แกบอกว่าตรงนี้ตรงหม้อแปลง
โอ้
ตรงหม้อแปลงหม้อไฟนั่นละ
หนึ่งสอง
แอนเก็บไว้ใต้นี้ได้ไหมเนี่ย
อ่ะไหน ไม่นู่นแกให้ไปเก็บนู่น นู่นที่เดิมที่เราเคยเก็บ
เอานี่ไปเก็บไปเนาะวันเนี้ย เนี่ย
รักแล้ว
เออก็เอาร่างมันนั่นเอาหมวกไปเก็บมันสั่นหันละเอาใส่ในหันก็ได้แต่มันบ่เต็ม
อ่ะมันใส่ได้บ่
ใส่ไปในหันละ มาซ่าบ่ได้ให้ถ่ายเด้อ
เออ
ไม่เป็นไรตอนไม่เป็นไรตอนกลับให้พลยกนางร้างกลับ
เรียกตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาดูดิ เรียกตั้งนานไม่มา
เบิ่งหนูอันว่างอัน
เอ้
ดูดิ
เฮากับบ่ได้ถือบ่ได้เบิ่ง
ยเรียกเอานานไม่มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ คนน้ำหนัก40บ่ขึ้นฮอด80เนาะ
เออ
ทำไปจมไป
อ่ะ
เนี่ยใจอาจจะ
ค่ะโทรศัพท์ก็ไม่
ทำไปจมไปแล้วพี่น้อง
โอ้ยอย่าเพิ่งเสร็จนะจ๊ะโทรศัพท์ไม่เป็นใจแล้วนี่ คำว่าละว่าไม่ดาขึ้นแต่ความมากเลยเห็นว่าแม่ดา
เออ ไม่มาสักที
วันนั้นเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่40คนขึ้นเท่าไหร่ 80เออ
เป็น
มาใส่นี้เลยตรงนี้เพราะเรา
ปีหน้า
เอา
ต้องใช้
จะได้ไม่ต้องหาเหรอ
ออกเลยลวดนะ
เราใช้ได้ เอออย่างนั้น ด้านข้างก็เก็บออกแล้วด้านข้างแบบที่เป็นจาง
นี่ก็ตอนไป
โอ้พี่แอน ต้องจุดตำลึง
เออ อย่างนี้ต้องให้ดาด้า รั้วกินได้ ไม่ดาด้าก็ป้าที่บ้านนี่แหละใส่รั้วกินได้ตลอด
อะไรนะปลูกทุกอย่างที่อะไรนะ
กินได้
เราจะ
เติมไหม ไม่ต้องใช้อะไรตัดเลยนะ
ปล่อยเลย
ขอใช้เหล็กลวดลวดลวด
ลงแม่
ลงโดดเลยนินจา
ลงแล้วก็
นี่ล่ะลงนี่ล่ะ
เออ
จับอันทางนั้นให้คอยแม่คอยย่านน้ำเหลือง
<laughs> ไอ้ปุ๊ไอ้ปุ๊
คอยสิลงแล้วดัน
อืม
โอ้ย
ไอ้ตรงที่เขาเหยียบตรงที่เขาเหยียบเออนั่นละ
เอา
เอาอย่างนี้จำเป็น
มาช่วยบิ้วอีก
อุ๊ยอุ๊ย
หาทางลงไม่ถูก
ยัง ยังยัง
ซองอยู่หันละ
ยัง ยัง ยังยังไม่มาอีกดาด้ายังไม่มาอีก
กระดอสิฮัก
ยังไม่มาอีก
แล้วเดินไปไหนเนี่ย
ไอ้ปู้ระวังมันหนีบ มันหนีบกางเกงขาดเป้าเด้อ
เดี๋ยวนะปูเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปรับนะปู
สโลโมชั่นไปหัน
นะของเราก็เต็มมือแล้วเราถือโมบายไว้นะ
ไปได้
ระวังเสื้อระวังเสื้อมันหนีบไว้ระวังเสื้อ
อยู่นะ
ดันตูดไว้ดันตูดไว้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เอา
โอ้โห
เอาตุ๊กตาไปไหน
มานี่ตูดมา
เอาไป
ไปไหน มีสองอัน
อยู่ข้างละสองอยู่ข้างละสอง
อ๋อได้เลยนั่นฝั่งนู้นอีกสอง
แม่นั่นไหนไป
เอาดาด้า
ฮะ
เอาไม่ได้มาเปลี่ยนลูก
ที่เก็บ
ให้ดาด้าปีนเหรอ
ไม่ให้ดาด้าถือไปเก็บจะได้กับเขาเอา
อ๋อ ได้ค่ะ
ปีนต้นผักหวานนั่น
เก็บตรงไหนคะ
ตรงที่ฉัด
ข้างๆนั่นแหละบ่
อ๋อ
ในกล่อง
ค่ะ
ง่ายแป๊บเดียวไปถึงวางเลย
ค่ะ รับทราบ
จ้ะวางในกล่องเนาะ
ปีนก่อน
นี่
ให้แม่ดาปีนก่อนเหรอ
นี่ เราจะให้ดาด้าไปนะ
นั้นเดี๋ยวแม่ดาปีนก่อน
จ้ะ อ่ะดาด้าไปปีนก่อนดาด้าเอาป่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้ปีนกับเขานะคะ
จะได้ ใช่ใช่ <laughs> มาหลังเขา
นี่มาทางนี้
ยังไม่ได้ปีนกับเขาเดี๋ยวปีนก่อนนะ
อืม
เรื่องปีนนี้ง่ายมาก
โอ้โหเรื่องปีนนี่ดาด้าชอบดาด้าถนัด
ไม่ยากเลยนะเรื่องปีน
อ่ะ พ่อดาด้านี่ปีนมาแล้ว
เห็นแกปีน
โหนะทุกคน
ลุก
เมื่อวานนี่เพอแป๊บเดียวขึ้นยอด
อืม
ไปแล้วครับไป
อืม
บ้านสวน
อืม
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
ต้องกลัวงานนี้
ผ่านนั่งสบาย
น่าเห็นไหมน้ำหนักไม่เกินด้วย
ไม่ตกต่ำแน่ๆ
โอ้ไม่ด่า
เออ
ให้ค่อยเห็ดตะดน
อืม
ค่อยถูศาลายังไม่เสร็จค่อยก็เลยยังไม่มา
อืม
มันจะได้ย้อนกลับไปอีกค่อยก็เลยเอาให้เสร็จก่อน
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะภารกิจเหลือทางนี้อีก2 อัน
โอ้ไม่น่าเชื่อนะผู้แกะ9 นาที
ถ้ามันสองอันเอง
<laughs> อุ่น เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ว่านั่น
อ่ะเดี๋ยวเราไปรับก่อน
มาปีนมาเลย
อันนี้อีกอันนึงอันนี้
ปีนมาฝั่งนี้เลย
เอาก็ต้องเอานี้ไป
นี่อีกอัน
<laughs>
นี้อีกอันนะก็ถอด
อืม
อ๋ออันนี้อีกบอก
เออตุงตุงอะไรเนี่ย
อืม
เลย
ไป เนี่ย ไปรับก่อนไปรับก่อน มาตุ้งตุ้ง เลยอีก2 อันในมุมนี้นี่2 อันก็เสร็จแล้ว ดาด้าขึ้นแป๊บเดียวเพราะดาด้าก็เคยก่อสร้างมาแล้ว
ไม่ไม่ใช่ก่อสร้าง
จ้ะ
ก่อสร้างไม่เคยแต่ว่า
เคยจะปีนต้นมะหวาน
ปีนต้นไม้
อะไรนะอะไรนะ เคยแต่ปีน
ปีนต้นก่อสร้างไม่เคยเคยแต่ปีนต้นมะหวาน
เออพูดถูก
ปีนต้นมะพร้าว
พูดถูกข้าวไก่กล้วยทอดไหม
ฮะ
อืม
เขาขายหรือเปล่า
เฮ้ย กู้เคยไหม
อืม
เวลาต้นผักหวานมันต้นเล็กนะ
อืม
ต้นเล็ก
เออ
ทีนี้เราก็อยากได้ผักหวานเนาะ
เออ
ลมก็พัดโชยไปโชยมามันก็เอ็นไหวไปมา
เอา
เราก็ใช้วิชาตัวเบานะ
เอาฟาวฟาวฟาวเร็วเร็วฟาว เร็ว13แล้วเนี่ย
เอ้ามีผักด้วยนะเก็บผักเอาไหม
ว้าย
นี่ไงแอนเจเอา
โอ้ยตามสบายเลยตามสบาย
เอาเจจริงๆ
อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ